You make me feel so.
ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่นะครับ แล้วก็พี่น้องทางสปปลาวนะครับ พี่น้องทางสปปลาวก็เข้ามาติดตามมารับชมหลายครับ ขอบคุณหลายๆครับเด้อครับเด้ออย่าลืมติดตามไปเรื่อยๆครับ ครับนี่ครับวันนี้พามา ร้านพี่มนัสอีกแล้วครับ วันนี้มาดูพี่มนัสออเดอร์เยอะแยะมากมายเลยครับ นี่ครับ ออเดอร์มาเต็มเลยทำแทบไม่ทันนะครับ นี่แหละครับถ้าเป็นช่างฝีมือไม่ต้องกลัวว่าจะตกงานนะครับ ไม่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองจะเป็นอย่างไรงาน งานฝีมือก็ขายได้นะครับเพื่อนๆ ผมถึงบอกเพื่อนๆอยู่เสมอว่าใครมีเวลาก็แวะมาหาพี่มนัสได้นะครับ ที่ ที่เยาวราชซอยสิบเก้านะครับ ซอยสิบเก้าพี่มนัสเขาถักอยู่ที่นี่นะครับ เขาถักอยู่ที่นี่ แล้วก็รับสอนนะครับ รับสอน ก็มาตกลงราคากันได้นะครับนี่ครับ ซอยสิบเก้าข้างป้อมตำรวจครับ หาง่ายครับ หาง่ายนี่ครับเขาก็จะ มีทั้ง หิน นี่ครับหินธรวดี แล้วก็แบบยังร้อยไม่เสร็จก็มีนะครับ คือให้เพื่อนๆไปออกแบบเองก็มีครับ หรือหรือว่าเพื่อนๆขี้เกียจไปนั่งร้อยก็มา ซื้อแบบสำเร็จไปเลยนะครับ ไปขายได้เลยนะครับ มาซื้อต่อขี้เกียจถักก็มาซื้อราคามีทั้งปลีกทั้งส่งนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะมาเลือกดูดูสินค้าครับเต็มเลยครับ นี่สินค้ามีเต็มเลย ร้านนี้มีทุกอย่างเลยครับ นี่สวยๆครับลายออกแบบถักทั้งวันครับ นี่ครับลายลวดลายมีทั้งเส้นใหญ่ นี่มีน้ำตาพระศิวะด้วยครับ นี่ครับลูกค้ามาไม่ขาดสายเลยครับ ลูกค้ามาไม่ขาดสาย ตรงร้านข้างๆก็มีร้านส่งสร้อยสแตนเลสด้วยนะครับ คือคือมาหาพี่มนัสจะมาซื้อของไปขาย ก็มีทั้งแบบเชือกร่มเชือกถัก แล้วก็งานฝีมือต่างๆ ให้ท่านเลือกได้นะครับ คือคือคือร้านนี้มันหลากหลายนะครับ ที่ผมแนะนำให้มาก็เพราะว่ามันมีหลากหลายครับ นี่ครับไม่ซ้ำแบบนะครับ มีเชือก ร่มไหมญี่ปุ่นแล้วก็ สายคล้องแมสอย่างนี้ก็มีนี่ครับ วัตถุมงคลหินต่างๆ เขี้ยวงาอะไรก็จะ เป็นของสะสมมา ไว้จัดจำหน่ายทั้งราคาปลีกราคาส่งนี่ครับ เขี้ยวงากระดูกอะไรมีหมดแล้วครับเนี่ยครับ สุดยอดจริงๆครับร้านพี่มนัสนะครับมีทั้งข้อมือครับหินมงคลต่างๆนี่ครับเพื่อนๆดูได้เลยครับนี่สร้อยเส้นเบลเลอร์เลยครับเส้นนี้ครับงานถักงานฝีมือล้วนๆครับ สร้อยไม่ใช่เส้นเล็กๆนะครับกว่าจะทำได้แต่ละเส้น ก็ต้องใช้ฝีมือและความอดทนนะครับพี่น้อง เพื่อนๆเห็นแล้วก็อยากได้ก็แวะมาได้นะครับแวะมาได้ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรพี่มนัสเขาไว้ ในคลิปนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ นี่ครับสุดยอดจริงๆร้านพี่มนัส อยู่ตรง เยาวราชสิบเก้าข้างป้อมตำรวจระหว่าง ระหว่างถนนใน อะไรล่ะนึกชื่อไม่ออกเนี่ย <laughs> นี่ครับสวยมาก เอาอย่างนี้ก็แล้วกันมาที่ เยาวราชสิบเก้าก็เห็นกันแล้วครับเยาวราชสิบเก้าซอยเยาวราชสิบเก้าก็เห็นกันแล้วอยู่ติดข้างถนนเลยครับ อยู่ตรงข้ามถนนราชวงศ์ครับนึกขึ้นได้แล้วครับนึกขึ้นได้แล้ว ขี้ลืมพังนี้นี่ครับ ลูกค้าก็มาซื้อทั้งสร้อยเลสแล้วก็ สร้อยเชือกถัก ใครใครใครขยันไปทำเองก็ซื้อแบบเชือกเป็นม้วนก็มีขายนะครับที่นี่ คือเขาจะครบวงจรนะครับนี่ครับ ทั้งราคาปลีกราคาส่ง ถ้าเราเราเราซื้อมาใส่เองก็ จะอีกราคาหนึ่งนะครับแล้วถ้าเราซื้อจะรับรับไปขายก็ได้ราคาส่งครับหกเส้นขึ้นไปครับผม นี่ครับขยันไปร้อยก็ไปออกแบบกันได้ นี่เป็นไหมญี่ปุ่นครับนี่ เป็นลูกปัดต่างๆเป็น ลูกปัดธรวดีเราอยากไปออกแบบสร้อยให้สวยๆงามๆเราก็ไปทำได้นะครับ นี่ครับสวยมากเลย นี่ครับตรงข้างๆร้านนี้ก็ขายสร้อยเลสด้วยครับสร้อยสแตนเลสนะครับเพื่อนๆมา มาที่เดียวก็ มีทุกอย่างครับให้เลือก นี่ครับมีเป็นเลสแท้นะครับไม่ลอกไม่ดำครับผม สุดยอดจริงๆสวยงามทุกชิ้นเลยครับ นี่ครับพี่มนัสก็ ตอนนี้ก็ไม่ได้พักได้ผ่อนเลยครับ ทั้งมีลูกศิษย์มาเรียนก็สอนไปด้วยนั่งเวลาลูกศิษย์มาเรียนก็นั่งเรียนตรงนี้เลยครับแล้วก็ สอนไปด้วยถักไปด้วย ออเดอร์ วันนี้วันนี้เห็นบอกว่ามีอยู่แปดสิบกว่าเส้นครับออเดอร์เป็นเป็นลายเกลียวธรรมดาครับ นี่ครับ ตรงนี้เลยครับนี่นี่ข้างป้อมตำรวจครับที่ที่ร้านพี่มนัสครับนี่ครับตรงเยาวราช แวะมาได้นะครับถ้าใครมาหาพี่มนัสก็บอกพี่มนัสได้ มาจากช่อง ผมสมยศนะครับ นี่ครับ แนะนำให้เพื่อนๆมาลองฝึกปรือฝีมือนะครับ ราคา มาเรียนก็มาปรึกษาพี่เขาได้ครับ ไม่ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ เหมือนเรามาเรียนเป็นอย่างๆไปครับเพื่อ เอาไปทำมาหากินเป็นอาชีพเสริมงานเสริมได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องว่าเอาเป็นงานหลักคือหลังเลิกงานเราจะถักเชือกแล้วก็ลงขาย ทำเพจแล้วก็ขายได้ครับผมสมัยนี้ช่องทางขายมีเยอะแยะครับ เพราะงานฝีมืองานอาชีพพวกนี้มัน มันไปได้เรื่อยๆครับอยู่ที่ อยู่ที่ฝีมือเราด้วยนะครับผม นี่ครับลูกค้ามาไม่ได้ขาดสายนะครับลูกค้ามาเรื่อยๆครับ แม้ว่าเศรษฐกิจ ไม่ค่อยดีแต่งานฝีมือของเราก็ไปได้เรื่อยๆครับ เพราะงานสร้อยงานถักก็จะอยู่คู่กับ อยู่คู่กับความเชื่อครับก็ไปห้อยวัตถุมงคลต่างๆด้วย พวกเรางานฝีมือก็เลย ไปได้ครับไปได้เรื่อยๆครับ นี่ครับงานออเดอร์ล้นมือเลยครับ สุดยอดจริงๆเลยครับ เพื่อนๆมีโอกาสก็ผ่านมาก็แวะมาได้นะครับแวะมาพูดคุยกันได้มาสอบถามได้ มีทั้งราคาปลีกราคาส่งครับ ถ้ารับไปขายเอาเยอะๆก็จะมีส่วนลดให้นะครับ ใครมีแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าสถานที่ขาย หรือ มีเปิดเปิดร้าน อัดกรอบพระเกี่ยวกับวัตถุมงคลตามวัดวา ก็สั่งได้นะครับก็ มาดูได้เพื่อเอาไป จัดจำหน่ายต่อนะครับ ก็จะมีราคาส่งให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะครับ สินค้าก็มีมากมายหลายอย่างนะครับเราจะเอาไปร้อยเองก็อย่างที่ผมบอกอยากร้อยเองอยากออกแบบเองเราก็มาเลือกเลือกไอ้ที่ที่หินต่างๆไปทำเองนะครับ ถ้าขี้เกียจทำก็นี่แหละครับซื้อสำเร็จไปเลยซื้อสำเร็จไปเลยก็จะซื้อหลายเส้นก็จะมีส่วนลดครับนี่ครับ ของทุกชิ้น ถักด้วยฝีมือจริงๆครับมีทั้งเส้นใหญ่เส้นเล็กนี่ครับเพื่อนๆดูเอาสวยจริงๆงานละเอียดทุกชิ้นนะครับ มีทั้งหินทั้งกระดูก ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้ครับผมวันนี้แค่นี้นะครับ